สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะครั้งนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่องของเรามี Time stamp ไว้ในกล่องคอมเมนต์เนาะ สามสถานะนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยู่ในสถานะใดรับชมรับฟังเลือกตรง Time stamp ได้เลยจ้ะ ช่องของเราเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยเรามาดูกันก่อนเลยว่า พวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานไพ่หงายมาแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาไปไปกลับกลับเนาะ มีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยชาวราศีกุมในช่วงนี้มีปัญหา ถามว่ามีปัญหาในเรื่องอะไร มีในเรื่องของหนึ่งคือวนวนเวียนเวียนน่ะ ความไม่เข้ากันของความสัมพันธ์ ความที่รู้สึกเหมือนมีความขัดแย้ง มีเงื่อนไข มีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากมาย แต่คุณสองคนนะคะ ถ้าดูจากไพ่คือสี่ไม้เท้ากับหนึ่งถ้วย แปดเหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แบบเลิกรักหรือว่าหมดรักกันเลย แต่อยากที่จะเคลียร์ปัญหาที่มันเป็นดินพอกหางหมู ให้มันซาให้มันจบสักทีนะคะ แต่ดูเหมือนใครบางคนในที่นี้หรืออาจเป็นตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีกุมกำแพงสูงมาก ปิดกั้นตัวเองจากทุกสิ่งทุกอย่างและรู้สึกว่าไม่ได้เปิดใจนะคะ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเท่าที่ควรเหมือนคุณปิดสวิตช์ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ไม่รัก รักนะ ชอบนะ อยากพูดคุยด้วยนะ แต่ดูเหมือนแบบคุณเองอะค่ะที่ทำทุกๆอย่างให้มันแลดูยากขึ้นนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อคู่นะคะ ไพ่ขึ้นหกดาบปลงหน้าดูเลยนะคะ แปดดาบหาทางออกไม่ได้ โอ้คุณสมก็เป็นชาวธาตุลมมากเลยอะ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือ คือคุณเป็นคนที่แบบให้เขาได้ทุกๆอย่าง ไพ่ขึ้น The Empress เลยนะคะ คิดว่าคุณรู้สึกคิดมาก วิตกกังวลไปเอง หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่เขาเป็นแบบนี้ คุณพยายามปล่อยวางกับความ กับความรู้สึก กับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนแล้วเนี่ย ยิ่งปล่อยวางนะคะ ยิ่งโหยหา คุณอยากพูดอยากคุยกับเขา อยากทำตัวให้แบบไงอะ เป็นคนรักที่ดี เป็นคนที่แบบพร้อมที่จะไปกับเขาได้ เปิดใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็กักเหมือนกันนะ มีเขาเรียกว่านะ กลัวเสียฟอร์มนะคะ มาค่ะ การ take action กิ๊บบอกเลยนะว่ามันตัดยากมาก ต่อให้บางเรื่องบางราวมันเสียความรู้สึกไปแล้วนะคะ คือกิ๊บว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกระทบกระทั่งนะคะ ทางความรู้สึกของคนรัก ช่วงนี้เบาได้เบานะคะ ทิ่มแทงหัวใจกันน่าดู อาจจะเป็นการกระทำของตัวคุณเองนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะหยุดชะงัก แย่ลงนะคะ แล้วก็ความชัดเจนอะไรหลายๆอย่างเนาะ มัน มันไม่เข้าที่เข้าทางเลย คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าดูจากไพ่นะ ส่วนใหญ่มาจากตัวคุณนะคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ อยากให้ชาวราศีกุมนะ นึกถึงเขาไว้ค่ะไพ่ขึ้นสี่ไม้เท้า ก็ยังรู้สึกปักใจปักแน่นอยู่กับคนคนนี้นะ Empress เจอ Empress อื้อหือ ตอนเนี้ยคุณอยากทำทุกวิถีทางแล้ว เพื่อดึงความสัมพันธ์ให้กลับมาดีขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณก็จะเสียคนคนนี้ไปไม่ได้นะคะ คือเป็นคนที่ให้คุณทุกอย่าง ตามใจคุณทุกอย่างดูแล แล้วก็มั่นคงกับคุณคนเดียว ต่อให้ความรู้สึกของคุณจะมาหักกลบเนาะ ความสัมพันธ์ แต่รู้สึกว่าลึกๆในใจ คุณรู้สึกว่าเขาก็ดีกับคุณมากๆ กิ๊บไม่เข้าใจว่าคุณกังวลอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ มันเลยทำให้ทุกๆอย่างดูแย่ หรือไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนด้วยนะคะ ความสัมพันธ์แผ่วปลายเนาะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มีแนวโน้มที่จะมีปากเสียงทะเลาะกัน แล้วก็ทำความสัมพันธ์ให้อึดอัดขึ้น คุณน่ะคิดดี แต่บางทีคุณน่ะการกระทำอย่างที่บอกแหละ มันก็เสียฟอร์มเนาะ ในหลายๆเรื่อง อืม จะพูดยังไงดี ความสัมพันธ์ของคุณและเขาระมัดระวังสิ้นเดือนนะคะ มีแนวโน้มที่จะ เอ่อ ระเบิดแล้วก็ปะทุเนาะ ในเรื่องของความรู้สึกกันมากขึ้น ในใจลึกๆก็ยังรักกันอยู่มาก แต่เอาจริงๆนะปัญหามัน มันเกิดขึ้นได้ตลอดเลยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ การตัดสินใจเนาะ บางอย่างนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเราสองสามคน ผู้หญิงผู้ชายราคะนะคะ ให้ระมัดระวังดีๆ จะมีแบบการยั่วยวนนะคะ จากคนเก่าๆก็ได้ หรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยุ่งเหยิงก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นี่คืออดีตของพวกคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดยากเหมือนกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะทำร้ายร่างกาย จิตใจระบมกันไปหมดแล้วนะคะ ไม่วายนะ มีในเรื่องของความคิดมาก มีในเรื่องของการท้อนะ รู้สึกเหมือนชาวราศีกุมนะคะ ท้อมากๆเลยในความสัมพันธ์เนาะ ใครบางคนในที่นี้หรือคู่กรณีของคุณนะคะ มีแนวโน้มที่จะห่างหายออกไป แต่เดือนนี้ตามกลับมาแน่นอนนะคะ กลับมาเพราะรู้สึกยังห่วงยังรักยังรู้สึกแบบ ขาดคุณไม่ได้ ขาดเธอไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เออ ยัง ยังคงเป็นอะไรที่คุณก็หวงแหนเขาพอสมควรนะคะ ต่อให้เคยทำร้ายจิตใจหรือว่าทำร้ายความรู้สึกเนาะ ไปต่างๆนานาแล้ว ลึกๆแล้วคุณอาจจะปากร้าย แต่ใจก็โหยหาเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็จะพูดยังไงดีอะ มันแลดูยากจังเลย แต่คือปากไม่ตรงกับใจอะ คุณต้องได้รับบทเรียนบ้างแล้วนะคะ ชาวราศีกุม เหมือนคุณเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะคะ คุณเข้าใจว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเหมือนจะขาดเขาได้ เหมือนคุณจะอยู่ได้ แต่เอาจริงๆแล้วนะ ครึ่งเดือนหลังนี่เป็นวันที่คุณรู้สึกเหมือนคุณโหยหามากๆนะคะ อยากพูด อยากคุย อยากทำความรู้จัก อยากรู้สึกแบบ อยากให้ทุกๆอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทั้งๆที่คุณทำมันพังเนาะ ความรู้สึกคุณรู้สึกว่าเขายากขึ้นนะ คุณรู้สึกว่าเขาหนักแน่นมากขึ้น ยากมากขึ้นแล้ว เป็นความรู้สึกที่ มีใครในความสัมพันธ์นี้ทำผิดค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่น่าไว้วางใจ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบยังไงอะ ไม่ ไม่ ไม่ได้จริงใจกับคุณขนาดนั้นอะไรเงี้ย คุณเลยรีบตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะคะ แต่พอคุณตัดช่องน้อยแต่พอตัวกลับกลายเป็นคุณนั่นแหละที่โหยหาเขาแบบบ้าคลั่งนะคะ The World นะคะ คุณก็ยังคงหยิ่งทะนงในตัวเองนะคะ ชาวราศีกุม ถามว่าคุณจะไปตามเขากลับมาไหม กิฟมีความรู้สึกว่าคุณก็เจ็บปวด ถามว่าตามไหม มีโอกาสตามนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ง้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ง้อไม่ตื้อน่ะ เออ ถ้าพูดครั้งหนึ่งแล้ว คุยครั้งหนึ่งแล้วหายเงียบไม่ตอบ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะไม่ได้พยายามต่อนะคะ อืม แล้วคุณก็จะให้เวลานะคะ เยียวยาในเรื่องของสถานการณ์เนาะ เยียวยาในเรื่องของความรู้สึก เหมือนเป็นคนแบบ เหมือนเรากำลังอ่านไพ่คนปากแข็งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ความรู้สึกของเขาค่ะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณอยู่ ไม่ได้รู้สึกท้อถอยอะไรใดๆ แต่ก็รู้สึกงง แล้วก็ทำตัวไม่ถูกมากกว่าว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คือจะยังไงต่อนะคะ ในไพ่ เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาก็รู้สึกหวาดระแวงตัวคุณเช่นเดียวกัน เขาอะคุณน่ะได้ดีลกับคนที่เข้าใจความรัก เข้าใจผู้อื่นได้ดี เขาเลยแบบว่าไม่ตั้งแง่ใส่คุณ เป็นคนที่ใจดีโอบอ้อมอารีใส่คุณ เอ็นดูคุณอยู่ตลอดอะไรเงี้ย แต่เขาจะเงียบไปนะ เขาจะคิดถึงคุณอยู่ไกลๆละกัน พอรู้สึกเหมือนเขาก็อยากพักเหมือนกัน เหมือนคุณเลย คุณก็อยากพัก แต่ลึกๆในใจคือโหยหากันและกันมากๆ คิดว่าเขาปลงขึ้นเยอะเลยนะ แต่ถามว่าเขาจะคิดกับคุณในแง่ที่ดีมั่งไหม ก็ยังคิดคิดถึงอยู่ แต่ว่าอย่าให้ระยะห่างมันห่างจนเกินไปนะคะ จนทำให้ความสัมพันธ์มันมันดูเปราะบางมากกว่านี้ ถ้ามีใคร อย่าคิดว่าการง้อใครสักคนหนึ่งมันคือการเสียศักดิ์ศรีนะ ง้อ ตื้อ เพื่อให้เขากลับมาเป็นของเรา เพื่อให้เขาแบบยังอยู่กับเรานะคะ ไม่ใช่ง้อ ไม่ใช่ตื้อ เพื่อให้แบบเรารู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ถือไพ่เหนือกว่า อย่าเอาชนะกันด้วยอารมณ์นะคะ กิฟรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในสถานะของคนโสดค่ะ มาค่ะ สถานะคนโสดนะคะ สำหรับชาวราศีกุมและลัคนากุมเนาะ แปดใบนี้เป็นพลังงานของคุณในเดือนกันยายน สองห้าหกหก ค่ะ ไพ่พลังงานขึ้นชัดเจนว่าคุณน่าจะรู้สึกเนาะ อึดอัดใจนะ ในสถานการณ์หรือว่าในสถานะที่เป็นอยู่ณตอนนี้คืออึดอัดอะ เหงา อยากมีใครสักคนนึง รู้สึกเหมือนบางทีก็ปรึกษาใครไม่ได้ หาที่พึ่งไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนจะยากขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ไพ่พลังงานขึ้นคิงถือดาบนะ เป็นพลังงานของการหยุดนิ่งนะคะ อยู่กับตัวเองใช้ความคิด แต่ก็มีความเครียดผสมด้วยนะ ไพ่ขึ้นว่าในเดือนกันยายนนี้มีในลูปของพลังงานคนเก่า คนที่จบไปความสัมพันธ์ไปแล้ว ถ้าเป็นแฟนเก่าก็ได้ คนคุยเก่าก็ได้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรใดๆก็ได้ ถ้าสถานะนี้คุณโสดจริงๆนะคะ น่าจะอยู่ในเวแบบมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมาจากทางไกลแน่นอน เป็นคนที่คุณรู้จักดี เป็นคนที่อ่อนโยน เปราะบางแต่ปากแข็ง เป็นคนที่ดูใจร้อน แต่ลึกๆแล้วก็คง ก็คงเป็นคนที่นุ่มนวลพอสมควร คนลักษณะนี้ล่ะคะที่เป็นคนเก่าๆในความสัมพันธ์ของคุณจะวนกลับมา เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าวนกลับมาและดีจริงๆไหม สองไม้เท้าคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ สามถ้วยวนกลับมาดีนะ อยากมีความเป็นเพื่อน อยากมาพบมาเจอ อยากคุย อยาก คือเหมือนเขาอยากเจอคุณนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ หรือไม่ถ้าพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ อาจจะอยู่ในเวของแบบอยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ คนเก่าๆนะคะ ที่เขาทักกลับมา คุณน่ะถอดใจไปแล้ว แต่ลึกๆในใจเราก็ยังโหยหา ก็ยังคงคิดถึงช่วงระยะเวลาแล้วก็โมเมนต์ดีๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนโสด คนใหม่ๆมีไหมระมัดระวังคนที่จะมีครอบครัวแล้วด้วย ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกแล้วประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ชัดเจนได้ค่อนข้างยาก ยังคงมีพลังงานของคนเก่าวนเวียนอยู่ตลอด เลยทำให้ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้เปิดอกเปิดใจเลยเหมือนเรากลับไปคิดมากเรื่องของคนเก่าๆนะคะ เอาเป็นว่ากิฟฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ